เข้าบ้านอ่ะ โดยที่แบบไม่ให้เขามาดูบ้านของเราอ่ะ
แล้วเขาอะไม่รู้ด้วยนะว่าเขาไม่รู้ว่ามีบ้านมีเจ้าของอะเขาไม่รู้กูว่าเขาไม่รู้แน่นอน 100%
ใช่ ใช่ อันนี้เขาไม่รู้จริงๆเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงๆเลยอันเนี้ย เขาไม่รู้ว่าเขาสิ่งที่เขารู้กูถามผมว่าคือถ้าคุณจะรู้คุณต้องรู้ดูยังไง มันเขาก็บอกว่าเออก็คิดว่ามันมีชื่อของบุคคลคนนั้นอยู่บนบ้าน เป็นเวลากดเข้าบ้านอ่ะมันจะตั้งชื่อได้ใช่ปะ มันเขาก็คิดว่ามันจะเป็นชื่อตรงนั้นนั่นแหละสิ่งที่เขาคิดเขาไม่รู้
อืม
แต่กูรู้แต่ไม่ได้เตือนเขาอันนี้ผิดแบบผิดมากๆเลยอ่ะ นั่นแหละอันนี้คือยอมรับผิด
ไอ้เฮียบ้านกูก็มี บ้านกูก็มีไม่ให้เขามาดูบ้านกูอะ เนี่ยหลังเนี้ย ก็จบไปแล้วไอ้เฮียถ้ามึงให้ดูก็จบไปแล้วมันจะไม่มีเรื่องเฮียนี่เกิดขึ้นด้วยถ้ามึง
คือเรื่องที่เขา
ไม่บอกให้เขาเข้าไปอะ
นั่นแหละเขาสิ่งที่เขาพูดก็คือเขาอยากซื้อบ้าน แล้วเขาอยากมาดูบ้านอ่ะแต่ก็ไม่กล้าให้เข้าไงไม่กล้าแนะนำ
แนะนำเฮียอะไรมึงไม่บอกกูสักคำเลย
อืมผิดอันนี้ผิด
จริงๆกูให้เข้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นประชาชนเขาเป็น TS อะกูเฮียกูยอมอยู่แล้วถ้าเป็นหน่วยงานอะ แต่คนอื่นไม่ให้เข้าอยู่แล้ว อันนี้คือมึงผิดเลยผิดเต็มๆเลยเฮีย
ใช่ใช่อันนี้ผิดอันนี้ยอมรับเลยว่าทำผิดแบบทำผิดเต็มเต็มแบบเต็มเต็มเต็มที่เลยอ่ะ
ให้เขาโดนด่าไม่พอโดนมองแย่ไม่พอมึงให้เขาเสียเงินอีก แล้วมึงอย่างมึงเป็นพ่อบ้าน21ด้วยไง เข้าใจปะ
แล้วเขาก็เห็นเขาบอกว่าเขาเคยเข้าไปตั้งหลายรอบอ่ะไม่รู้ว่าเขาเข้าไปยังไงอะไรรอบสองรอบมั้ง
เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าเข้าไปช่วงแรกๆที่เข้ามาตอนที่ยังไม่เป็น
อืม
TS ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ พอตอนนี้เป็น TS แล้วก็เลยแบบ ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้กูไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าเรื่องเนี้ยมันไม่สมควรทำเว้ย
ใช่เรื่องนี้มันต้องห้ามเขาแต่ว่าแม่งดันไม่ห้าม
อย่างแรกอ่ะ
แล้วก็ผิดด้วยที่แบบไม่ได้บอกมึงแบบเขาจะมาดูบ้านอ่ะเอออันนี้ผิดอันนี้ก็ผิดอีก
เพราะว่าตอนนั้นกูก็ยืนอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ตอนนั้น
ผิดอันนั้นก็ผิดอีกใช่ใช่
กูยืนอยู่ตรงนี้นะ ต้องมึงขอโทษขอโพยคุยอะไรเป็นยังไงวะมึงไปคุยกันมาเป็นไง
คุยกับฝั่งไหนวิกตอเรียใช่ไหม
เออเป็นไง
ขอโทษแบบอันนี้เขาไปแล้วแต่เขาก็ ไม่รู้ดิแต่ขอโทษแบบจริงใจไปแล้วนะที่แบบไปคุยอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เขาก็โอเครับรู้แต่ว่า นั่นแหละพอ
รับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
อืมไม่แต่เขารับอยู่
เอาเจทำอะไรพี่
อยู่บ้านพี่เจ
โอเคครับ
อืมเขาก็บอกว่าเออขอโทษก็ มันไอ้หลอดอะส่วนไอ้หลอดมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันพูดเงี้ยเออกูตัวกูไม่ได้อะไรหรอก ก็ขอโทษแบบจริงใจไปแล้วอ่ะ อืม
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะรับคำขอโทษของกูหรือเปล่าก็อันนี้อยู่ที่เขา แต่ว่าเรื่องที่ผิดเออผิดจริงที่ไม่ได้เตือนเขารู้ทั้งรู้ว่าเป็นบ้านของไอเจ แต่ก็ไม่ได้เตือนเขา เลือกที่จะปล่อยให้เขาเข้าไป ซึ่งเจ้าของบ้านก็ไม่ได้รับอนุญาต ผิดอันนี้ผิดยอมรับผิดเต็มๆเลย
แล้วฝั่ง TS เขาว่าไงเขาคุยกับมึงว่าไง
เขาคุยเขาบอกว่า เขามาช่วยแบบ สุดๆแล้วเรื่องคำพูดอะ แต่ที่เรื่องคำพูดตอนแรกเขาไม่ได้บังคับอะเขาแบบแค่อยากมาดูบ้านอะ กูก็บอกว่ามันล็อกหมดเลยเข้าได้เหรอ เขาก็บอกว่าเขาก็ชี้มาหลังเนี่ย เนี่ยหลังนี้มันเข้าได้เขาก็บอก กูบอกว่าเข้าได้จริงเหรอกูก็เลยกดไปดูเออมันก็เห็นเยี่ยมชมกูก็เผลอกดเข้าไป แล้วเขาก็เข้าไปตาม แล้วก็คำพูดนั่นแหละเรื่องคำพูดของเขาก็คือแบบเห็นผีอะไรอย่างที่เขาบอกอะประตูมันเปิดเองนู่นนี่นั่นอะ
คนที่พูดว่าเห็นผีนี่ใครพูด
คนที่ชื่อดอท
อ๋อ
อืม ก็นั่นแหละไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะให้เขาเข้าไปเว้ยคือแบบไม่ได้ตั้งใจเลยอะ คือเขาบอกว่าเขาก็เดินมาดูแล้วกูก็ไปเห็นเขาตรงนั้นพอดีก็เลยเดินไปทักเขาไอ้จุ๋มบอกว่าอะไรมา TS มาเยี่ยมอะไรเนี่ยก็เลยเดินไปทักเขา แล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากมาซื้อบ้านก็เลยพาเขาเดินไปดูเดินไปดู แล้วก็ กูบอกว่ามันล็อกหมดแล้วมันเข้าไม่ได้เขาว่าเนี่ย เคยเข้าไปบ้านหลังเนี่ยเขาก็ชี้มากูก็เลยเข้าไปดูเออ
อืม
ก็นั่นแหละก็เลย เผลอกดเข้าไปเลยล่ะไม่ได้เตือนเขาว่าอย่าเข้ามานะ กูก็ บังเอิญพลาดอ่ะเผลอเข้าไปอ่ะ
อืม
อืมนั่นแหละก็เลย พลาดไปเลยยาวเลย
ที่คอมผมแม่งติดติดดับดับๆอ่ะพี่เจษ
เป็นไรอะ
ไม่รู้แม่ง
พังเปล่า
รอบเมื่อกี้แม่งก็ จะระเบิดแต่ยังไม่รู้เลยดิ
ไปเช็คดิแป้งมึงต้องลองถอดแรมมาแล้วยังลบๆดูอ่ะ
ลองแล้วลองแล้วผมลองแล้ว
อืม
มันดับแบบเล่นอยู่ดีๆแล้วมันดับแล้วเปิดเองปะ
มันร้อนไหมเครื่องมันร้อน
ดับดับแล้วดับไปเลยอ่ะ
โหหนักเลยเนี่ย ไม่คอมมึงร้อนแน่เลยมันเลยดับ
รอบ
ไม่ก็
ซิงค์เป็นซิงค์เดิมอยู่ใช่ปะล่ะ
ไม่ก็ power supply ก็ไม่ได้ไงก็ต้องดูด้วย
ฮาร์ดเดฟเป็นซิงค์เดิมอยู่ปะ
เพราะช่วงเนี้ยพายุมันพายุบ้านผมมันเข้าแล้ว ไฟมันตกดับบ่อยอ่ะ ไอ้รอบเมื่อกี้ CPU มันก็แบบดังตบอะได้ยินเสียงดังตบจากในคอมอ่ะ
อืม
ต้องเอาไปให้ร้านเช็คอีกรอบอะน้อง
ส่วนเรื่อง เนี่ยมึงก็ต้องรอคุยพวกเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปฟังด้วยว่าเขาโดนปรับโดนทำโทษอะไร แล้วมึงก็ต้องไปขอโทษด้วย ไอ้เหี้ย
พลาดไอ้เหี้ยพลาดแบบพลาดได้ไหม
ตอนแรกกูก็จะขอโทษแหละแต่ว่าด้วยแบบเขาพูดไปแล้วไงว่าไม่รับคำขอโทษกูก็เลยแบบ เออก็เลยไม่ได้พูดตอนนั้น
นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอโทษฝั่งอิตาเลียอีกรอบหนึ่งอะ เพราะว่า ผิดอะอันนี้ยอมรับผิดเลยว่าไม่ได้ห้ามเขาเข้าไป สิ่งเดียวเลยที่แบบสิ่งแรกเลยก็คือนั่นแหละไม่ได้ห้ามเขาให้เข้าไปแต่เขาก็เข้าไป มันก็ผิดตรงนี้แหละที่ ไม่ได้ห้ามแล้วแบบปล่อยปละเลยอะ
เรื่องกูเปลี่ยนชุดก่อน
โอ้
แล้วนี่มาไงเนี่ย อันนี้มาไงเนี่ยเนี่ย
เป็นพี่มันผิดเป็นพี่มันทำดวงเฮียอะไรวะเดฟไอ้เฮีย
โหดอะ
เป็นอะไรอีกอะ
ควย
เดฟเองว่าพี่โหดกว่าเดฟ
อืมกาก
อ้าวอ้าว เป็นเรื่อง
เอาขึ้นรถมาขึ้นรถมาเอาผ่านเดี๋ยว ทำหมด
ไอ้ดอกตีหนึ่งเล่นไปเลยพี่
เลื่อนดิสัตว์
เจ๊ไปพักด้านไหน
ยังไม่พักน้องได้ดับก่อนร้านก่อน ปล่อยให้เคลียร์เวลามาเล่นในควายเป็นไงเหงาในมึง
แล้วพี่ดาวเขาไม่มาอะไรเงี้ยพี่
ควายอยู่กูอ่ะอยู่พวกกูอ่ะอย่างลั่นอ่ะกูบอกให้
ตื่นได้พี่ดาว
ควาย
อะไรนะพี่เชล
ไม่มี
ยังไม่ตื่นเลยไอ้เหี้ยพี่ดาวอะ
รู้ป่ะ
เนี่ย
ตอน6 โมงไอ้เหี้ย
อยู่กับพวกกูโคตรลั่นอ่ะกูบอกให้
พี่เจษแต่เฟรมมันก็วิ่งปกตินะเฟรมผมอะ
อืม